อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรวิ่งบนตัวเดียวเทียบชนกันสามสูตรให้สมาชิกได้รับชมกันสูตรนี้ เป็นสูตรใหม่นะครับลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดแรก นะครับถ้าสมาชิกท่านไหนชอบก็ นำไป พิจารณาเอานะครับถ้าท่านไหนไม่ชอบมองผ่านได้เลยนะครับวิ่งบนตัวเดียวเทียบชนกันสามสูตรนะครับในคลิปนี้ นะครับ <coughs> สูตร สูตร A นะสูตร A สูตร B นะครับ สูตร C นะครับ A B C นะครับ A B C ชอบก็ค่อยตามไม่ชอบมองผ่านนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงฝากช่องผมไว้ด้วย ก็แล้วกันนะครับ ช่องแอดทอน นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อ เพื่อที่ผมนะ จะได้ทำสูตรดีๆ ทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไป นะครับ สำหรับใครนะครับใครวันนี้วันที่สามสิบนะครับใครที่รอชุด นะครับใครที่รอชุดนะครับ สรุปสามตัวบน สองตัวบนนะครับแล้วก็สองตัวล่างนะพรุ่งนี้วันที่สามสิบเอ็ด สิ้นเดือนนะครับเดี๋ยวผมมา สรุป นะ ให้สมาชิกได้รับชมกันในช่อง YouTube นะครับ ผมก็จะสรุปก่อน หวยออก วันหนึ่งนะครับฉะนั้นก็พรุ่งนี้อย่าลืมเด้อใครที่รอจะสรุปนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับ <coughs> คำเตือนฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อสมาชิกเด้อถูกผิดนะกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย มีสูตร และวิธีคิดช่วงท้ายๆดูให้มันจบนะครับ เอามาดูงวดแรกฮะสูตร วิ่ง นะครับ บนเทียบชนกันสามสูตร A B C นะครับงวดแรกสูตรที่หนึ่งเลขสามสูตรที่สองเลขเจ็ดสูตรที่สามเลขเจ็ดอาช่วงกันที่เลขเจ็ด สองสูตรไม่ชนสูตรหนึ่งก็คือเลขสาม นะครับก็ออกสาม เจ็ด เจ็ดครับสูตร อ่า ที่หนึ่ง สามมาที่หลักร้อยสูตรที่สอง กับสูตรที่สามเลขเจ็ด มาที่สิบ กับหน่วยฮะ <coughs> วันนี้มาครบสามตัวบนนะงวดแรก นะสามสูตร ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง เอามาต่องวดที่สองฮะ สูตรวิ่งบนตัวเดียวสามเทียบชนสามสูตร สูตรที่หนึ่ง เลขสี่สูตรที่สองเลขแปดสูตรที่สามเลขเก้าอ่ะสามสูตรไม่ชนกันสักตัวหนึ่งรอกแปดเก้าสี่นะครับก็มาครบฮะ สูตรที่หนึ่งสี่มาที่หลักหน่วยสูตรที่สอง แปดมาที่หลักร้อย สูตรที่สามเก้ามาที่หลักสิบ นะครับ ก็มาครบสามตัวบนงวดที่สอง ถูก อ่ะงวดที่สาม อ่ะเลขเด่นวิ่งบนเทียบชนกันสามสูตร A B C นะสูตร A สูตรที่หนึ่งได้เลขห้าสูตร B สูตรที่สองได้เลขห้าสูตร C สูตรที่สามได้เลขหก นะครับ ก็ ชนกันที่เลขห้า สองสูตรไม่ชนก็คือเลขหกนะครับผลออกห้าหกสามนะครับ ก็งวดนี้สูตรที่หนึ่ง เลขห้ากับสูตรที่สองเลขห้า มาที่หลักร้อยฮะ ส่วนสูตรที่สามเลขหกฮะมาที่หลักสิบงวดนี้นะครับมาที่สิบกับร้อย นะครับ งวดนี้สามสูตรมาที่สิบกับร้อยนะครับ เลขวิ่งตัวเดียว <coughs> งวดต่อมางวดที่สี่ฮะ เลขวิ่งตัวเดียวเทียบชนสามสูตรสูตรที่หนึ่งเลขหก สูตรสองเลขแปด สูตรสามเลขเจ็ดนะครับ ก็พนออกหกแปดเจ็ดนะครับ งวดนี้ไม่ชนนะครับงวดที่สี่นี้ไม่ชนนะ สูตรที่หนึ่งเลขหกมาที่หลักร้อย สูตรที่สองเลขแปดนะครับมาที่หลักสิบ สูตรที่สามเลขเจ็ดมาที่หลักหน่วย นะครับ ก็มาครบงวดที่สามนี่มาครบสามตัวบนอีกนะครับ สามสูตร นะครับ สูตรนี้ผมย้อนให้ดูเจ็ดงวดเลยนะครับสมาชิกนะย้อนให้ดูเจ็ดงวด <coughs> โทษทีฮะ <coughs> มือไม้อ่อนซะเหลือเกิน วันนี้ไปหาเก็บเห็ดนะครับ ไปกันหลายคนนะ โอ้โหเหนื่อยเลยเมื่อวานเนี่ย นะครับ แถมเห็ดก็ไม่ได้นะครับ แต่คนที่ไปด้วยนะสี่ห้าคนเขาได้ เต็มตะกร้า นะ มีผมกับแฟนสองคนฮะไม่ได้สักดอกเลยได้อยู่ฮะได้มีแต่เห็ดเท่าๆ ไม่เคยไปหาเห็ดสักทีหนึ่งนะโอ้ตายเลยแล้วก็กลับมาก็เป็น เหนื่อยๆเพลียๆอ่ะมาต่อกันงวดที่ ห้า สูตรที่หนึ่งวิ่งบนได้เลขเจ็ดสูตรที่สองวิ่งบนได้เลขเจ็ดสูตรที่สามวิ่งบนได้เลขสอง นะครับ ก็ผลออกสองสองเจ็ดนะครับสูตรที่หนึ่งเลขเจ็ดนะครับ กับสูตรที่สองเลขเจ็ดนะครับมาที่ งวดนี้มาที่ เจ็ดมาที่หลัก นะครับ <coughs> หลักหน่วย สูตรที่สาม สองมาที่สิบกับหน่วย นะครับครบ สามตัวบน นะครับ ถูก เป็นงวดที่ ห้านะครับ งวดที่หกฮะสูตรที่ หนึ่งได้เลขแปดสูตรที่สองได้เลขสามสูตรที่สามได้เลขแปด อ่าพอออกสามสามแปดอ่ะสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่ง กับสูตรที่สามเลขแปดมาที่สิบหน่วยบนนะครับ ส่วนสูตร ที่สองเลขสามมาที่หลักร้อยบน นะครับ งวดนี้ก็ออกมาเลขเบิ้ลนะครับเบิ้ลท้ายสามแปดแปดก็มาครบที่สามตัวบนดีครับ ถูก เป็นงวดที่หกนะครับถูกงวดที่หก เราได้ดูเจ็ดงวดโดยงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขศูนย์สูตรที่สองได้เลขเก้าสูตรที่สามได้เลขศูนย์นะ งวดนี้ ชนกันที่เลขศูนย์สองสูตรไม่ชนเลขเก้าสูตรหนึ่งนะครับพอออกสามสูตรเก้างวดนี้นะครับสูตรที่หนึ่งนะครับกับสูตรที่สาม ครับมาที่หลักสิบส่วนสูตรที่สองเลขเก้านะครับมาที่ หลักหน่วยงวดนี้เข้าเฉพาะมาเฉพาะสิบหน่วยบนนะครับ เลขสามสูตร งวดที่ผ่านมาครับ อ่ะถูกครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับดูดีๆนะครับผมย้อนสูตรให้ดูเจ็ดงวด อ่ะย้อนสูตรให้ดูเจ็ดงวดแต่มามาครบสามตัวบนนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามาครบสามตัวบนนี้ห้างวดเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่ห้างวดนี้นะครับมาครบสามตัวบนนะครับ เอางวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันนะวิ่งบนเทียบชนกันสามสูตรนี่ฮะ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง สูตรที่สาม อาสูตรที่หนึ่งฮะสองสองลงท้ายเลขสี่ สี่บวกสาม ท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกสามท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกสามก็ได้สาม สามบวกเจ็ดลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกหกก็ได้หก หก หกลงท้ายเลขสอง สองบวกเก้าคงที่ อ่ะลงท้ายเลขหนึ่งฮะสูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง สอง สองท้ายเลขสี่ สี่บวกสามลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกสาม เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สองบวกสองท้ายเลขสี่ สี่ สี่บวกสามลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกสามลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่ง ลงท้ายเลขแปด แปดบวกสองท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกสาม ก็ได้สาม สามบวกแปดคงที่ลงท้ายเลขหนึ่งอีกสูตรที่สองก็ได้เลขหนึ่งฮะ มาต่อสูตรที่สามฮะ สองสองท้ายเลขสี่ สี่บวกสามลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งลงท้ายเลขแปด แปดบวกสามลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งลงท้ายเลขสอง สอง บวกเก้าคงที่นะ สองบวกเก้าคงที่ลงท้ายเลขหนึ่งอ่ะงวดนี้นะครับชนกันทั้งหมด ที่เลขตัวเดียวคือเลขหนึ่งฮะอ้าวมันจะเป็นไปได้ไหมนี่ นะครับ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะออกตองหนึ่งนะ <laughs> ถ้าหนึ่งมานี่พูดผมพูดถึงถึงท่านหนึ่งมานะครับสูตรที่สองปากกาสีดำได้เลขหนึ่งฮะ สูตรที่หนึ่งสูตร A นะ ปากกาสีน้ำเงินกับสูตรที่สามปากกาสีน้ำเงินก็ได้เลขหนึ่งฮะ อ่ะ ใครชอบงวดนี้เลขหนึ่ง พิจารณาเอาเองนะครับใครไม่ชอบมองผ่านเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ไปสรุปนะครับไปสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างไปพร้อมๆกันส่งท้ายพรุ่งนี้ครับ ก็รอลุ้นกันฮะ ผมก็จะนำสูตรนี้แหละนะ ไปใช้ที่สามตัวบนด้วยนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามพรุ่งนี้เจอกันกับชุดสรุป สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ